นี่นะครับ สวัสดีครับผม นายคุง วันนี้อยู่กับผมนายคุงนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox Map Tower Defense All Star Tower Defense นะครับ นี่ วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดอะไรดี แล้วจุดจบแล้วกัน ไปฮะ มัน เอา ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ไป เริ่มเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เข้าแล้ว แคสในคอมบ้าง ไม่อยากเล่นในโทรศัพท์แล้ว ขี้เกียจ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะขี้เกียจนะครับ อ่ะ มาแล้ว ปกติ เราควรวางตัวไหนก่อนฮะ ตัวนี้ นี้ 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 เอาตัวนี้ก็แล้วกัน ไม่เรื่องมาก ต่อไปฮะ AFK ไป ยังไม่ได้กินข้าวเลย กินข้าวแม่ไปตรงนั้นนะ ตอนนี้นะฮะเราก็จะไป wave ที่15แล้วเนี่ย13 13เราจะไป wave 15แล้ว เอ้ยตัวแอร์มาแล้วตัวแอร์มาแล้ว ตัวแอร์มาแล้ว ตัวแอร์มาแล้วตัวแอร์มาแล้ว กลัวเหรอตัวแอร์14แล้ว ดูซิเราจะรอดไปถึง wave ไหน wave ที่เท่าไหร่ ขอไปเสียงรบกวนด้วยนะครับ Shut up man อุ้ย อะไร แอนนี่ what the fuck แอนนี่ dude โอ้โห นามิ แอนนี่เบอร์โทร แต่ละตัว แอนนี่ปกติมึงเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอทำไมมึงโอ้โห นามิ ฟันมึงแดงได้แปรงฟันปะเนี่ยกินอะไรมาเป็นปอบติ โอ้โหเอเลนบินได้กูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ยใช่เอเลนปะวะ ไอเคียผิด อือหือ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาเร็ว ตีแม่งอีกเลยอะไรล่ะ โจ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  โอ้สุดท้าย Tower Defense แคปอันนี้ไปปกคลิปดีกว่า แชะโอเค เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาในคลิป ลาอู้เร็วจังเลยเว็บ20แล้ว เร็วมาก ตัวทำเงินอัพหนึ่งเอา ทั้งหมดขาย ขาย เอาไอ้ขายผิดตัวจะเลินแล้วไง นี่ค่ะ เอาวางใหม่ เอาวางใหม่ วางใหม่ วางใหม่ได้ ไม่เป็นไร อัพเวล อัพเวล อัพ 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 จ้ะ จื้อฮะ โอ้ จิมเบ จิมเบเขี้ยวสีแดง เขี้ยวสีขาวไม่ใช่เหรอมึงอะ เออฮะ ซาสึเกะ ไอผมเหลืองนี่มึงใครเนี่ย มาตัวนี้มั่งแล้วกัน ด้านหน้าเป็นโจโจ้หมดเลยดีกว่า ไม่ใช่โจโจ้แม่งมาจากเรื่องโจโจ้แล้วกูจะเรียกว่าโจโจ้ตลอดเลยไม่ได้นะ บูที่ใช้สแตนสีมุสีชมพู ซึ่งกูไม่รู้มันคือใคร ประมาณนั้นแหละ ลืมไอ้ตัวนี้เลย อัพตันไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ The fuck เดี๋ยวตัดเลยแล้วกัน อ่ะ เวฟที่27แล้ว เราเล่นคนเดียวทำไมเรารู้สึกว่าโหดวะ ตาเด็ก ว้าวดวงอาทิตย์ โอ้ my god โอ้ ว้าวกูเล่นเฮียอะไรของกูเนี่ย ปัญญาอ่อน โอ้โอ้ยโอ้ยเฮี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 ยหนักเฮียหนักเลยเฮียหนักเลย เชี่ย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  ไม่ มึงจะต้องไม่มีวันหลุดออกไปสักตัว Stop you mouse man Dude dude oh my god oh my lord oh my lord man fucking shit fuck it fuck you feeling me ชิบหายเลย ชิบ ชิบหาย ชิบหาย ชิบ เชี่ย เชี่ย เหี้ย เหี้ย ไม่เอานะ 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 กูขออย่าให้เป็นแบบนั้นนะ ไม่เอา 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 เด็กดี เด็กดี ไอแม่งมาอีกแล้ว ยำกูซะเละเลย กูไม่ไหวแล้ว กูแพ้แน่เลย เออ แพ้แวว โอ้โห ขาย ขาย ฉันจะแพ้ไม่ได้นะ ฉันจะแพ้ไม่ได้นะ อย่าแพ้ตอนนี้นะ มันมาแล้ว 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 ยิงแม่งเลย โอ้ จะบ้าตาย เลือด 3,000 ไม่แพ้ก็แปลก อือหือ ไอ้เด้อ โอ้ my lord นั่ง รอความพ่ายแพ้ จบ โอ้โห มันจะ เออ ได้ โอ้ย กดผิด กดผิด เอ้ย เออ เกือบ นี่นะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ กับ All Star Tower Defense กับผม นายคุง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย